นะครับ ซุปเปอร์บอลจากบรบือสารคามเลยครับวันนี้เดินทางมาเลยครับนะเป็นทีมเยือนวันนี้เจอกับขีปนาวุธทอพิทักษ์สูงเนินนะครับลูกหลานจากนางรองบุรีรัมย์แต่มาเติบโตมาเรียนหนังสืออยู่โคราชครับ สอบสูงเนินเลยนะ มา เก่งทั้งคู่เก่งทั้งคู่นะเนี่ย ค่ายใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะครับแหมการทำมวยแต่ละค่ายนี่ถือต้องดูค่ายอีกอย่างต้องดูนะต้องดู ความเชื่อถือนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ เดินแล้วนะครับเดินแล้วนะครับสารคามเริ่มเดินแล้วครับนะ ขยับแล้วซุปเปอร์บอลขยับเข้าไปนี่แหมของถนัดนะ ของถนัดของซุปเปอร์บอลนะคุณดาวนี่คือเข่านะเข่านะ แต่นี่แหละ
เอาละครับ
แม่โอ้โหศอก นี่ไม่ปานีใครนะพลาดทีเดียวก็ไปเลยนะ ไม่ เอาละครับ ถ้าอยู่นอกนี่ก็ จะต้อง ขีปนาวุธนะแต่ในนี่ต้องมาดูครับว่า ซุปเปอร์บอลนะฮะจะเข้าไปขย่มได้ไหมนะครับ ดีคนละอย่างแล้วครับ นี่ดีมากดีมากลูกไม่ซ้ำกันดีมากดีมาก ลมแล้วไม่ซ้ำนะครับ นี่ครับมารยาทของนักมวยไทยครับ โอ้โห
ยกที่สองครับ
ยกที่สามยก
ยกที่สาม
ที่สาม <laughs> มวยมันนะครับมวยมันคุณดาวก็
พาไปดูในมือ
มาดูเพลินนะสนุกเลย นะฮะ
ขอบคุณแฟนเพจทุกท่านนะฮะที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เนี่ยครับ ครับ ไลฟ์ส่งต่อกันเลยส่งไปเลยครับมวยสยามภาคอีสานหรือศึกเพชรนินครับเพจศึกเพชรนิน
มา ค่ายมวยสิทธิ์จ่าดาวขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
ครับครับครับขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณทุกท่านส่งต่อกันเลย
นะครับ
ยังมีมวยให้ชมอีก4คู่เลยถ่ายทอดนะฮะ
เดี๋ยวคู่ต่อไปสนุกนะอาจารย์
สนุกสนุกเดี๋ยวผมบอกอาจารย์จะบอกว่าแฟนมวยในเพจในไลฟ์ต้องดูครับ ผู้พายเงิน นะอาจารย์บอกว่า
ทายคนของพี่ชัยเจอเขาทรายน้อยปอหมอศรีอ่ะ
โอ้โหตัวนี้ ครับ
แล้วก็มีโรเบิร์ตเจอกับเพชรลำพลอย่างเงี้ย
โอ้ต่างคนต่างถอยไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวดูโอ้ย แม่ คามกับบุรีรัมย์
ซุปเปอร์บอล ขีปนาวุธ
ครับ ซุปเปอร์บอลเอาแล้วครับเริ่มใช้ของตัวเองถนัดได้ไหม กดแล้วล็อกแล้วตี ได้ไหม มา ขีปนาวุธนี่มีของแถมนะมีศอกด้วยแม่กว่าจะเข้าไปจับได้นี่ซุปเปอร์บอลก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
เดินแล้วครับซุปเปอร์บอล
เอาละ แม่ ทีมงานจากสารคามนะครับก๊อฟสารคามแล้วก็น้องๆหลายคนนะครับดูในเพจอยู่ต้องขอบคุณมาก มา เดินแล้วครับต้องเดินแล้วต้องเดินแล้ว สารคามสั่งเดินแล้วครับทีมงานบรบือสารคามอบต.กัมพีสั่งเดินแล้วแม่ เออโห
ขีปนาวุธนี่เจ้าถิ่นนะฮะ
จิ้ม นะ
อยู่โคราชนะครับอยู่โคราช
โอ้โหศอกลูกนี้ศอกขวาเนี่ย นะ มวยถ้ามีศอกแล้วมันน่ากลัวเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ
คู่นี้เล่นจังหวะอุ้ย
อะไร
ต่อยแรงนะครับ
แม่
ขีปนาวุธ บอล อยู่วงในครับ
สารคามยังเดินอยู่นะยังไม่ท้อนะฮะ มาสร้างประสบการณ์ที่เวทีโคราชนะครับที่เวทีเซ็นทรัลโคราชนะครับศึกเพชรนิน
คู่นี้
นะโอ้โหเนี่ยฮะ
ครับ
ศอกขวานี่อันตรายจริงๆครับนะขี
อาวุธหนักมากนะขีปนาวุธ
นะผมบอกว่าขีปนาวุธนี่ ตอน37โล38โลนี่เก่งมากๆนะแล้วหยุดแล้วโตเลย น้องชายไปก่อนแล้ว
มวยชุดนี้อาจารย์บดินทร์จับมาหมดอ่ะ
ครับ
จับมาแต่เล็กๆนะฮะอาจารย์บดินทร์ ถือว่า
นะ
เป็นผู้อาวุโส
เนี่ย
ของวงการมวยเมืองย่าโมนะครับ
ผม
ดูหมัด
เนี่ยนะ
ต้องมอง โอ้โหครับ
เรา โอ้โหครับแม่วันนี้ตั้งรับจับทางนี่ขีปนาวุธเทียมกันบ้านมาดีเลยนะครับ ดูไล่แขนเนี่ยดูกดแขนสมัยนี้กดเนี่ยลูกเนี่ย หมดยกโอ้ สุดท้าย
เจอกับขีปนาวุธครับเดินแล้วซุปเปอร์บอล
ครับ ครับ ครับนะไม่เป็นไรครับแพ้ชนะของเรื่องของกีฬาครับนะอย่าไปทรยศต่อวิชาชีพเป็นใช้ได้นะแฟนมวยให้อภัยครับวันนี้แพ้ก็ไปนะปรับปรุงนะครับชนะเราก็เดินหน้าต่อไป นะ
ไม่เป็นไรครับมวยมีแพ้มีชนะ
มีแพ้มีชนะได้นะครับ
บอกว่า มุมานะซ้อนอาจารย์
ครับ
นะครับ
นะครับต่อไปนะครับก็มองไปเรื่อยๆนะครับว่าเจ้าเราจะสร้าง ซุปเปอร์บอลไปยังไงนะครับสร้างขีปนาวุธไปเจอกับใครนะครับมันเป็นอนาคตที่จะต้องส่งให้เด็ก ขึ้นไปสู่เงินแสนให้ได้นะครับ
รู้กันอยู่ครับมวยนะครับดูอย่างนี้
นะฮะ
ครับ
ช่วงนี้ก็ถือว่า แม่โควิดทำให้ วงการมวยซบเซาไป
ครับ
มากๆเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ
ครับอาจารย์ ผมว่าคู่ต่อไปเนี่ยผมกล้ารับประกันสนุกแน่
<laughs> สนุกนะ
คู่ต่อไปเนี่ยแฟนเพจห้ามพลาดนะครับห้ามกดไปไหนครับนะ
ห้ามพลาดอ่ะ ห้ามพลาดห้ามพลาดเลยห้ามพลาดเลย
คู่ต่อไปนี่
อาจารย์บอกว่านะ
พายเงินเจอเขาทราย
ก็ กรรมการแสนสุขก็ชูมือให้
นะครับ
น้ำเงินนะฮะขีปนาวุธลูกเจ้าแม่วารุณี
ปารุณี